สวัสดีค่ะ เที่ยวทั่วไทยไปนำกันนะคะ วันนี้ชวนท่านมาชิมปูชักของดีเมืองชะอำนะคะ ชมวิถีชาวประมงพื้นบ้าน คลองเทียนและสะพานหินนะคะ มนต์เสน่ห์แห่งทะเลชะอำ นั่งจิบกาแฟแลเล ณ สะพานเหล็กปูชักหรือสะพานยกปูชักนั่นเองนะคะ ที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวและจำหน่ายอาหารทะเลสดนะคะ ใครที่ชื่นชอบการกินปูต้องมาที่นี่ บอกเลยค่ะ ท่านจะไม่ผิดหวัง ไปดูบรรยากาศบริเวณสะพานกันจ้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ